กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วใน Start พาเจง วันนี้จะมาเล่นแมปเหมือนเดิมเลย ใช่ไหม
ใช่
เล่นกับพี่เหมือนเดิม
เอากุญแจใต้ดินมันก็ไป
ไปตายซะ มันไปแล้ว
ที่ใต้ดินดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มันมาแล้ว ตาย โอ้โห
ไม่ไหนคะ
จุดเกิดเนี่ย
โอ้โห
ยังไม่ได้สักอันเลย
พี่จะขึ้นไปได้เนี่ย จุดเกิดจริงดิ
อืม
ลงไป เท้ามาดิ
อืม อะไร ไปยัง
มันจะฉกพี่
ว้าย มันอยู่ด้านล่าง เข้าห้องเขา
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
ไว้อยู่ด้านบน ไปตัดระวังเด้อ <laughs> นี่เขาไปล่อมันมา <laughs> ตายแน่ มืดมากเลย ไฟฉายใครวะ
พี่เล่ามันมาให้ มันมาเร็ว
พี่ตาทำไมไฟฉายทำไม่ค่อยสว่างอ่ะ
ไม่รู้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสว่างเกิน
ช้าช้าพลาดมาน้องชาพูดหน่อยดิอาชีพอะไรน้องพูดวะ
ฮะ
อาชีพอะไรน้องพูด
ทำไม
ที่รักเจ๋อ อย่ามากัดพี่สิ
อันนี้จ๋า ไฮ นานิกะสกิ โชโกมิโตะ กิมิโกะนาสตะ กิมิจัง <laughs> ตะกี้นึกว่าผี แต่ที่โลพิตัสเดินผ่าน พิตัสมันตามเข้ามาแล้ว
ไหน
อยู่ชั้นบน ไปยัง เออยัง มันมายัง
ไปแล้ว
อืม เฮ้ย เสียงอะไรระเบิดวะ
แล้วก็ ก็มาโผล่ตรงนี้ได้ไง
โอ้ย ตรงนี้ตังเต็มเลย
มันมาเร็วมันมาเร็ว มันมาเร็ว
ไหนดูซิ มันมายัง
จ้าไม่อยู่ไหนจ้า
ฮะ
ไม่มีอะไร
ไปแล้ว ว้าย
มันอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
มันมา มาเร็ว
มันมาแล้ว
มาเร็ว มาเร็ว
ขอบคุณที่เอ็นดู <laughs> ทุกคนชอบเกมไหนคอมเมนต์มาเลย ใครอยากได้ของราคาหลักล้านในแมปปลูกสวน เอาชื่อเลย เนี่ยลงคลิปแมปปลูกสวนเอาชื่อให้ดูแล้ว ใช่ไหมพี่ตั๊ด
ใช่ ไป
ว้าย ตาย ไว้ตาย
ไปแล้วเด้อไม่อยู่แล้วไปโรงพยาบาลดีกว่า ไม่ใช่แล้วจะเล่นแบบเดิมไอ้แมปผีใหญ่ๆนั่นน่ะ
เล่น
เข้าโลกพี่มา
คลิป เดี๋ยวเขาไปเล่นแมปอื่น
ฉันรู้แล้ว
นี่ไงมาแล้ว
เราอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป ไปยัง
เดี๋ยว รอตัวกันเข้าไปก่อน
ไม่เน็ตช้า
มานี่
เข้าเลยไหม เอา
เอาเอา ใช้เดินออกมาไกลๆ
ตอนนี้เขาได้อยู่กับพี่ตัดปะ
ไม่รู้อ่ะ พี่ไม่รู้พี่ขอเปลี่ยนเน็ตก่อน
แล้ว
พี่พาไปเอาไฟฉายพี่หน่อยดิมันบอกพี่รู้เดียวเน็ตมันช้า
อืม เดี๋ยวมากันแล้วกัน มาแล้ว อยู่ไหนเนี่ย
พี่หลุด
อ๋อ
พี่ลงรูปภาพก่อน
ทุกคนว่าสวยไหม
เมืองเข้า
อืม
มาละ
อืม เยอะมากคนอะ
สามสองหนึ่ง
มันมีคนนึงมา
ไปเล่นกันสองคนออกมาออกมา อันนี้
แล้วอันนี้สามสองหนึ่งเข้า เดี๋ยวรอให้มันเข้าเสร็จนะ โอ้ย เพิ่งตื่นมาแล้วมาแล้ว หากุญแจหลบหนี Hello baby boy
ทำไมมันนั่งไม่ได้วะ
ไม่รู้ พี่ตาเจออะไร
ไม่เจอ
เน็ตช้ามาก พี่ตั๊ดทำอะไรเนี่ย Hello baby boy สรุปไปทางไหนเอ่ย เอาเอาอะไรเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง มาแล้วอืมรอหนูด้วย เฮ้ยตรงนี้คืออะไร มันมากันสอง ไม่เป็นไรเราอยู่ ฮะ พี่ตาตายไหม ทำไมอ่ะ
ที่กดการฟื้นฟู
อืม พี่ตัดรอการฟื้นฟู
ที่เรากดเลย
เดี๋ยวรอก่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย
ไหนสโนว์เนี่ย ที่อยู่นี้
ฮะ
เจ้าจีเมล
อืม
สามสองหนึ่ง
เดี๋ยว รอก่อน คลิปก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วนะ บ๊ายบาย เจอกัน อี พี สอง นี่ อี พี สามจบ นะ